จากพลาติโต้
มาจากไหนนะ
พลาติโต้
แล้วเราจะไปไหนอะคะ
ไปวรลักษณ์
อ๋อแล้วตอนที่เราขับมาเนี่ยคือ ลักษณะ ตามตามกล้องอะเนาะเหมือนมันแข่งกันมาไหมหรือว่ายังไงแข่งกับรถคันอื่นไหม
ไม่ไม่ไม่แข่ง
ไม่ได้แข่ง อืมตอนตอนที่ เออมันเกิดเหตุอะลุงเห็นไหมว่าเราเราเราเฉียวอะไรหรือชนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ยินเสียงดัง
เสียง
ใช่
ได้เรามีความรู้สึกว่า มันชนไหมหรือว่ายังไง
ก็เขาเห็นก็เห็นมันก็เฉียวไปก็นึกว่าไม่เป็นอะไร
อืม แล้วพอเห็นว่าเขาล้มใช่ไหม เห็นรถมันล้มลงไปใช่ไหม
ก็เห็น
แล้วแล้วมันมันเกิดเหตุอะไรทำไมเราถึงไม่จอด
เขามาปาดหน้าไง
คือยังไงคะ
รถเขามาปาดหน้ามันก็เบรกไม่ทันไป
อ๋อคือมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าเรามันเบรกไม่ทัน
ใช่
พอก็แสดงว่าเรารู้ว่ามันชนถูกไหม
ก็รู้บ้างแหละ
ชน แล้วทำไมถึงไม่จอดคะ
กลัวมันกลัวความความกลัวเนี่ยเนี่ยก็เลยอืม
อ๋อในที่มันกลัวเนาะ แล้วมันมีข่าวคือเคสเนี้ยมันเป็นข่าวโด่งดังลุงได้ดูไหม
อืมไม่ได้ดู
คือไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่มีทีวี
อ๋อไม่ได้ดูก็เลยไม่รู้ว่าเขาตามหาคนชน
ใช่
จนอันเนี้ยคือเคสเนี้ยคือตำรวจเขาไปตามเราได้หรือว่าไงคะ
ก็ไปตาม
ไปเขาเขาไปแจ้งลุงว่าไงอะคะ
เขาก็ไปตามแล้วก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาก็
เขาไปบอกไหมว่า
เชิญตัวมาเชิญตัวมาที่
เชิญตัวมาว่าลุงขับรถชนคน
ใช่
อืมอันนี้เคสเนี้ยในกรณีเนี้ยเรายอมรับใช่ไหมคะ
ก็รับ
รับว่าเราชนจริง
ใช่
อืม ในเมื่อมัน
วันนั้น ได้ดื่มสุราป่ะฮะ
ดื่มเบียร์ไปแกะไอ้ของ
กระป๋องหนึ่งนะฮะ
อืม
ก็ดื่มก็
แต่ที่มันเกิดอุบัติเหตุครั้งเนี้ย มันเป็นเพราะว่า เราไปเบียดเขาหรือเขาตัดหน้าเรา
เขามาปาดหน้าเรา
ลุงลุงอยู่เลนไหนอะคะคือคนคนขับนี่อยู่ตรงไหน
เป็นกลางกลาง กลาง ก็ก็เสียใจ
มัน อืมมันมีการสูญเสีย
อืมก็เสียใจ
แล้วรู้ไหมคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหมมอไซค์อยู่ตรงไหน
มอเตอร์ไซค์อยู่ซ้ายมือ
ซ้าย
แล้วมันก็ปาดมาเลย
อ๋อเพราะมีรอยชนอยู่ข้างหน้าเนาะแสดงว่าเห็นเต็มเต็มเนาะเห็นเต็มเต็มว่าชน
ก็เห็น
เขา
งานเขาแหละ